นี่นะครับผมหน้ากากอีกาเผือก ส่วนขนนะครับผมทำมาจากกระดาษนะครับผมกระดาษ A4 ทั่วไป แล้วก็ส่วนจะงอยปากก็ใช้กระดาษหนังไก่นะครับผมโปะทาเข้าไปนะ เสริมรูจมูกด้วย หน้ากากอีกาเผือกนะครับเนี่ย <laughs> อีกาเผือก นี่เลย แล้วก็ใช้สีทาเนี่ยเพิ่มลวดลาย